สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็มาลุยงานกันต่อนะ นี่วันนี้วันเสาร์ครับได้ผู้ช่วยมาเพิ่มสองคนนะ ผู้ช่วยหลักหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มา อันนี้ผู้ช่วยเลย นั่น อันนี้ไอไอโพน้องไอแชมครับเนี่ย ปีนี้โอ้โหโตเต็มที่แล้ว พร้อมที่จะผสมพันธุ์ อันนี้เรื่อยๆครับอันนี้น้องชาย เนี่ยเราจะเห็นมันบ่อยนะปีนี้ก็มสองแล้วเนาะอันนู้นมสาม ใช้งานได้แล้ว วันเสาร์ครับได้มาช่วยเมื่อวานเขาก็ถอดไบเทคนะ นี่ ถอดออกจากโซ่เก่าครับถอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลา สองเย็นเนาะ เลิกเรียนมาก็ถอดนะครับสองวันก็เสร็จนะ วันนี้ก็เริ่มมา ประกอบแล้วนะครับ ตอนนี้ให้ใส่ roller ตัวบนนะตัวที่เราซื้อมานะครับ roller ตัวที่เราซื้อมาก็นี่ครับอันดับแรกก็มาเปิดเติมน้ำมันนะครับ ไอแมงป่องสีโลกนะที่เราซื้อมาใหม่ ของมือสอง แล้วก็ลูกใหม่ตัวนี้ซื้อมา อันนี้ของเราเหลือลูกหนึ่งนะที่ยังไม่ได้ใช้ก็ ซื้อมาเพิ่มลูกหนึ่งเนี่ยเอามาใส่ สองลูกหน้าของล้อขวานะครับ เพราะว่าสองลูกนี้มันสึกเยอะซื้อมาก็ เจ พี ที เหมือนกันนะ เนี่ยสองลูกนี้ก็ใส่ตรงนี้ ลูกบนของเราก็ได้เป็นแมงป่องนะ เนี่ยใส่แมงป่องเลยครับที่เราซื้อมามือสองจากซับไพบูลย์แต่ลูกบนมันส่วนมากมันจะตายก่อนนะ เหมือนไอตัวที่ถอดออกก็ มันไม่หมุนครับมันตาย แล้วโซ่มันวิ่งมันวิ่งผ่านมันก็จะเป็นร่องครับ แต่ลูกปืนอะไรก็ยังไม่แตกนะ ข้างหลังใส่เลยแต่ว่าเดี๋ยวลูกหน้าต้องหาอะไรมารองหน่อยครับเนี่ย ถ้าไม่รองก็นี่ครับมันมาถูอีกแล้ว ไอ้ปลายไบเทคนะมันจะมาเฉาะตรงนี้ครับ เนี่ยเริ่มเป็นรอยอีกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ว่าจะประกอบโซ่เลยนะ แต่ก็เช็ค roller แล้วนะครับฝั่งนี้ มันจะกินนิดนึง ปีกฝั่งนี้มันจะบางนะเดี๋ยวผมจะถอดแล้วก็สลับนะครับ เนี่ยไอปีกข้างในมันยังเหลือหนานะ
ตีงูยาก
เนี่ย แต่ว่าฝั่งนอกมันจะมันกินไปนิดเดียวครับนิดเดียวไม่เยอะ ก็ เดี๋ยวจะถอดสลับนะครับถอดแล้วก็กลับนะให้ปีกหนามาอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็ถอดมาเติมน้ำมันด้วยนะครับ ลูกนี้ซึมซึม ถอดการ์ดเรียบร้อยนะเดี๋ยวก็จะเอา roller ลงมานะ เติมน้ำมันกลับข้างแล้วก็ประกอบคืนนะ ล้อนำก็ถอดออกมาดูนะครับก็ กินนิดนึงนะ มันกินฝั่งข้างในครับก็ว่าจะกลับข้างเหมือนกันนะ เนี่ย
หางแมงป่องมายังไง
มันกินฝั่งนี้นะ
อัปตปิเอ้ย
เดี๋ยวจะกลับข้างนะครับ
เรียนนะตู
ฝั่งนี้มันกินไม่เยอะครับก็ยังไม่ได้เอาไปทำนะแต่ฝั่งโน้นกินเยอะ ก็ต้องถอดไปพอกนะครับ อันนี้กลับข้างใช้ใช้ได้อยู่ครับ ครับตอนนี้เราก็มาลุยไอ้ฝั่งซ้ายก่อนนะ ตอนแรกก็ ว่าจะใส่โซ่เลยครับแต่ก็มาเช็ค roller แล้วมัน ปีกนอกมันมันไอ้นี่นะมันกินนิดนึงก็เลย สลับนะ ผมก็เลยเอาไอ้เนี่ย roller ตัวใหม่สองตัวมาใส่ฝั่งซ้ายดีกว่านะครับแล้วก็เอาไอ้ สองตัวหน้าซ้ายไปใส่ฝั่งขวา นะครับ ทีแรกว่าจะเอาไอ้ลูกใหม่สองลูกนี้ใส่หน้าขวา แต่ก็เปลี่ยนใจแล้วเนี่ยพอจะใส่โซ่แล้วมาเช็คดูนะ ก็เลยนี่ครับ เปลี่ยนนะสลับนะครับถอดมาเติมน้ำมันแล้วก็สลับ นี่ ตอนนี้ก็ใส่คืนเรียบร้อยนะ เนี่ยใส่แล้วเดี๋ยวจะขันแน่นแล้วนะ เนี่ยประมาณ เจ็ดตัวนะครับที่ถอดไล่ไปตั้งแต่โลกหน้านะก็เจ็ดตัวครับที่ถอดลงมา เอามาเติมน้ำมันแล้วก็สลับข้างนะครับ แต่ฝั่งนี้มันก็ยังไม่กินเท่าไหร่นะ แต่ฝั่งนี้มันอยู่หนากว่าครับก็เลยสลับเอา เดี๋ยวจะทำการขันแน่นแล้วนะ ตอนนี้ก็ยกร้อยน็อตเรียบร้อยนะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาเลิกงานนะ หกโมงครึ่งแล้วนะครับ นี่ใส่โซ่ได้แล้วฝั่งหนึ่ง โอ้โหกว่าจะใส่ได้นะ ทรมานเหมือนกัน อันนี้ยังไม่ได้ตอกสลักนะครับก็ อันนี้นำศูนย์ไว้ก่อนนะ เนี่ยนำศูนย์ไว้แล้ว เสร็จเมื่อกี้เองนะครับ เพิ่งแบบดึงโซ่ให้มันเข้าหากันได้นะโอ้โห ใช้เวลานานมากนะ เนี่ย roller ก็กลับข้างเรียบร้อยนะครับตัวบนก็ใส่แล้ว อันนี้ผมนุนให้นิดหนึ่งนะ นุนตัวเมียเพิ่มตัวหนึ่งนะเนี่ยให้ roller มันสูงขึ้นนิดหนึ่ง กันมันเฉาะตรงโน้นครับก็อาจจะช่วยได้นิดหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเราเปลี่ยนใบแท็กใหม่ก็จะเอาแบบงอน้อยนะ เอาแบบงอปลายน้อยนะครับมันจะได้ไม่ไปเฉาะคานนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อก็ ต้องใช้ชุดเก่าไปก่อนเนี่ยใบแท็ก มันก็เริ่มแตกเริ่มร้าวแล้ว หัวน็อตโผล่แล้วครับ หมดสภาพแล้วนะ ก็ทนใช้ไปก่อนนะครับยังไม่มีตังค์ซื้อใหม่ วันนี้ก็ จบโซ่ได้ข้างหนึ่งนะโอ้โห ทรหดมากครับ เหนื่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะไล่ใส่ใบนะฝั่งนี้ แล้วก็นู่นครับเชื่อมคานที่มันแตกร้าวนะครับมันร้าวตรงปลายใบแท็กไปชนนั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะไล่เชื่อมเก็บนะ จะได้ประกอบใบนะครับ ฝั่งนี้ก็ถือว่าจบนะ อีกข้างก็รอล้อนำนะครับ ล้อนำก็อีกประมาณสองวัน เนี่ย โรลเลอร์ลูกใหม่ที่ว่าจะใส่ฝั่งนี้ก็นู่นครับ เอาไปใส่ฝั่งนู้นแล้ว ลูกใหม่สองลูกนะที่ว่าจะใส่ ไอ้ข้างหน้าฝั่งนี้ ผมเปลี่ยนใจไปใส่ฝั่งนู้นแล้วนู่นครับ เป็น สองลูกใหม่ใส่ข้างหน้าฝั่งนู้น ก็เอาลูกเก่าของฝั่งนู้นมาใส่ฝั่งนี้นะครับ ไอ้โรลเลอร์ฝั่งนี้ยังไม่ได้เช็คนะเนี่ยแถวจากตัวที่สามไล่ไปนะ ยังไม่รู้ว่ามันกินแบบฝั่งนู้นไหม ถ้ามันกินเหมือนกันก็น่าจะได้ถอดมาสลับเหมือนกันนะครับ ฝั่งโน้นเพิ่งจบวันนี้นะครับฝั่งนี้ยังไม่ได้เช็คครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวมาไล่เช็คดูนะครับ แล้วก็ซีลกรุ๊ปนะเนี่ยฝั่งนี้แหละเดี๋ยวก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยยังไม่ถึงคิว โอ้บันไดเดี๋ยวให้ดูบันได บันไดตอนแรกมันเบี้ยวไปข้างหน้านะเนี่ยไอ้ขั้นแรกนะครับ ก็อันนี้ผมถอดมาดัดแล้วเมื่อวานนะ นี่ครับ ตอนนี้บันไดก็ตรงแล้วนะครับ นี่บันไดเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูโซ่ครับ นี่ อันนี้ล้อข้างซ้ายนะ ถอดใบหมดเรียบร้อย อันนี้โซ่ที่ผู้ใหญ่เอียให้มา ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะ ตัวนี้บูทสลักโอ้สวยมากเลยนี่ครับ เนี่ยไม่ค่อยสึกเลยนะ ผมว่าจะเอาไปซ่อมไว้ใช้นะ มันกินข้างก็ เอาไปให้ช่างป๊อตพอกให้นะ ตัวนี้บูทสลักก็ยังสวยอยู่ บางทีก็อาจจะได้กลับบูทไว้นะ แล้วก็เช็คไอ้ข้อตัวไหนที่มันหลวมนะครับก็เปลี่ยนทิ้งเลย ผู้ใหญ่บอกหลวมไม่เยอะครับประมาณ ข้อสองข้อนะ เนี่ย หลวมไม่เยอะ บูทสลักยังสวย นี่ดูครับบูทสวยๆเลยเนี่ย ก็โอเคอันนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ นี่โซ่เก่าเราล้อซ้าย ตัวนี้น่าจะใช้ไม่ได้แล้วใช้ต่อไม่ได้แล้ว บูทสลักก็หลวมนะครับแล้วก็ ข้อนี้ก็หมดนะเนี่ย มันต่ำแล้วนะครับ ใช้งานต่อไม่ได้แล้ว แต่ว่าเอาไว้ใช้สำรองได้นะครับนี่ฉุกเฉินได้ เดี๋ยวไปดูอีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นโน้นก็ยังไม่ได้เก็บนะโอ้โห หมดแรงเลย นี่เส้นนี้ก็ ถอดเสร็จก็นอนแองแมงอยู่ตรงนี้เลย อันนี้ล้อขวานะครับ อันนี้ก็หมดเหมือนกัน บูทสลักรวมแล้วนะครับ เนี่ยมันกินต่ำแล้วนี่ ใช้ต่อไม่ได้แล้วแต่ว่า ฉุกเฉินได้นะสำรองได้ครับ ก่อนจอดก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องโซ่นะ แต่ว่าเราต้องแบบตึงทุกวันนะ ปีเมื่อกี้ แต่เรื่องขาดไม่มีปัญหาครับ ฉุกเฉินใช้งานได้ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยววันหลังลุยกันต่อนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ